ท่านรองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณปิลาครับ
เรื่องพิษสุนัขบ้าหลายคนบอกอย่างนี้ฮะบอกว่า บางหน่วยงานไม่มีหน้าที่ในการไปซื้อ ก็โดนติงไปพอไปติงไปปุ๊บไม่ซื้อเป็นหน้าที่ของอีกหน่วยงานหนึ่งไปไปมากลายเป็นว่าวัคซีนขาดตลาดหรือไม่เพียงพอกับการใช้ในพื้นที่คนก็เลยมาบอกว่าเอ๊ะมันมีหน่วยงานบางหน่วยงานไปติงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้สตงยังไงบ้างฮะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องพิษสุนัขบ้าเนี่ย
อืม
จริงๆขั้นตอนเกิดเมื่อปีที่สำคัญสำคัญคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยสตง ก็มีการ ลงไปตรวจเรื่องการการจัดซื้อวัคซีนฉีด
อืม
ป้องกันพิษสุนัขบ้า
ครับ
นะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยก็ตรวจหลายๆหน่วยงานที่เป็นอปทคือท้องถิ่นนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม
พบก็มีประเด็นปัญหาว่าในการดำเนินการเรื่องพิษสุนัขบ้ากรณีโรคระบาดเนี่ยมันเป็นอำนาจของกรมปศุสัตว์
เอ็นบีที
อืม
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ก็มีการดำเนินการไปตรวจท้องถิ่นหนึ่งที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
พบว่ามีการตั้งงบประมาณไปจัดซื้อวัคซีนฉีดพิษสุนัขบ้า ซึ่งในข้อเท็จจริงก็คือที่ผ่านมาเนี่ยในการฉีดวัคซีน ป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยกรมปศุสัตว์จะประกาศเป็นเขต ต้องเรียนอย่างนี้ครับในกฎหมายหลายกฎหมายเรื่องพรบโรคระบาดเนี่ยเป็นให้อำนาจหน้าที่ของคนที่รับผิดชอบในการป้องกัน โรคระบาดคือกรมปศุสัตว์
อืม
และที่ผ่านมาเนี่ยท้องถิ่นนั้นเนี่ยที่นครราชสีมาเนี่ยก็มีการประกาศเป็นเขตโรคระบาด มาติดต่อกันมา ปีห้าเจ็ดบังเอิญเนี่ยกรมปศุสัตว์เนี่ยซึ่งมีอำนาจในการประกาศเป็นเขตโรคระบาดเนี่ยไม่ได้ประกาศเป็นเขตโรคระบาด
อืม อืม
อ่าพอไม่ประกาศปั๊บท้องถิ่นนี้ก็ไปดำเนินการจัดซื้อวัคซีนมา เพื่อมาฉีด
อืม
ป้องกันโรคระบาดของพิษสุนัขบ้า ทางสตงก็ท้วงว่าอ้าว ในการดำเนินการเนี่ยน่าจะไม่ถูกต้อง และไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่
อืม
เพราะไม่ได้ประกาศเป็นเขตโรคระบาดตามพรบ โรคระบาดของกรมปศุสัตว์
ตอนนั้นที่ติงไปขออนุญาตถามแบบประชาชนอย่างนี้คือติงไปก็คือว่าไม่มีอำนาจหน้าที่ในการซื้อหรือไม่มีหน้าที่เพราะไม่ได้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติพิษสุนัขบ้าณตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเอ่อเราเราเข้าใจว่าไม่ได้ประกาศเป็นเขต
คือพอปศุสัตว์ไม่ได้ประกาศเป็นเขต
ใช่
ท้องถิ่นไปซื้ออันนี้ถือว่าเกินหน้าที่
อ่าก็ก็ก็ตอนนั้นเนี่ยสตงก็เข้าใจว่าถ้าไม่ประกาศเนี่ยการที่จะไปฉีดสุนัขสุนัขที่เอ่อที่ที่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถกระทำได้
อืม อืมอืมอืม
นะฮะ ก็เลยเป็นประเด็นเป็นประเด็นส่งตีความ
อืม ตอนนี้คือปีห้าเจ็ดนะฮะ
ปีเอ่อปีผลการตรวจปีห้าเจ็ด
อืม
ก็เลยเป็นประเด็นส่งตีความไปที่กฤษฎีกา
ครับ
โดยกรมปศุสัตว์เป็นคนส่งไปตีความที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม
ว่าการประกาศการที่ฉีดป้องกันโรคระบาดเนี่ยอยู่ในอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นหรือไม่
อืม
สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็วินิจฉัย
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันมีกฎหมายอยู่หลายหลายฉบับเดี๋ยวผมจะเล่าไล่ไล่ให้ฟังอันแรกเลยคือพรบจัดตั้งของท้องถิ่น
งั้นผมขอแยกตั้งตั้งธงให้คุณผู้ชมได้ฟังตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะแยกเป็นส่วนๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยในทางกฎหมายผมก็ได้ใช้คำว่ามันเป็นตุ๊กตาเพื่อที่จะให้ท่านมานั่งเรียบเรียงกันว่าในการตัดสินใจในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง เวลามีเคสต่อไปจะได้แยกออกว่าตัวละครขออนุญาตตัวละครในแง่ของการทำงานมีส่วนไหนยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านอาจจะได้สรุปอีกทีหนึ่งหลังจากที่เรายกตัวละครตุ๊กตาตรงนี้ขึ้นมาได้
ใช่ ครับ สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาก็เลยวินิจฉัยอย่างนี้ครับหนึ่ง
ครับ
ตัวองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ในการป้องกันและระงับโรคติดต่อตามกฎหมายจัดตั้งอันนี้กฎหมายจัดตั้งก็เขียนเลยนะครับ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอำนาจหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตหรืออบจ
ครับ
ก็มีอำนาจในการจัดซื้อวัคซีน
อืม
มาฉีด เพื่อป้องกันโรคระบาดได้
อืม
แต่ในการฉีดเนี่ย ถ้าฉีดตามกฎหมายจัดตั้งตัวเอง
อืม
โดยไม่ไปยุ่งกับพรบโรคระบาดคือกฎหมายฉบับหนึ่งท้องถิ่นสามารถฉีดสุนัขที่ไม่มีเจ้าของได้ฟรี
อืมอืมอืม
คือฉีดสุนัขที่ไม่มีเจ้าของเนี่ยท้องถิ่นมีอำนาจเอามากักขัง ไว้ก็ได้จับมากักขังไว้เพื่อไม่ให้ก่อความเดือดร้อนกับประชาชน
ก็ถือว่าเป็นการควบคุมการแพร่ระบาด
เป็นการควบคุม
อืม
หรือจะซื้อวัคซีนมาฉีด สุนัขไม่มีเจ้าของหรือทำหมันก็ได้
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการควบคุมอืม
ควบคุมป้องกัน
อืม
อ่าเพราะนั้นเนี่ยในตัวสุนัขไม่มีเจ้าของเนี่ยตามถ้าตามกฎหมายจัดตั้งเนี่ยท้องถิ่นก็ซื้อวัคซีนมาฉีดได้เลยฟรีด้วย
อืม อืมอืม
แต่กรณีสุนัขมีเจ้าของ
อืม
ประเด็นที่สตงท้วงอยู่คือกรณีสุนัขไม่มีเจ้าของเนี่ยตามพรบสัตว์เลี้ยงเนี่ย เจ้าของมีหน้าที่ต้องนำสัตว์ของตัวเองไปฉีดวัคซีนทุกปี
อืม
ประจำปีเพื่อป้องกันอันนี้คือหน้าที่อีกกฎหมายฉบับหนึ่ง
ซึ่งพอเป็นหน้าที่ของของเจ้าของแล้วค่าใช้จ่ายหรือภาระในการฉีด
ต้องรับผิดชอบ
เจ้าของในฐานะเป็นเจ้าของทรัพย์คือสุนัขเป็นเป็นเป็นของตัวเองก็ต้องรับผิดชอบเอง
อ่า ใช่ ถูกครับ
ท้องถิ่นไม่ได้มีหน้าที่เอาเงินหลวงไปซื้อยาไปฉีดให้กับหมาที่มีเจ้าของ
อ่า ถูกต้องครับนี่เป็นกฎหมายฉบับหนึ่งสตงก็เลยบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้แต่ถ้าถ้าประชาชนที่มีสุนัขมีเป็นสุนัขของตัวเองเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
เอ่อต้องการจะฉีด
อืม
ก็มาหาท้องถิ่นได้
อืมอืมอืม
นะ ท้องถิ่นเนี่ยก็ฉีดได้เหมือนกัน
อืม
แต่ฉีดแล้วต้องเก็บค่าธรรมเนียม
อ่า
อ่าเก็บค่าธรรมเนียมค่าวัคซีนเพราะฉีดฟรีไม่ได้
เพราะเงินหลวงอ่ะเงินหลวงจะจะไปใช้เพื่อของใครคนใดคนหนึ่ง
เงินหลวง ถูกต้องครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฉีดแล้วก็ต้องเก็บค่าวัคซีนค่าปอกคอค่าสารก็ประมาณยี่สิบบาท
ไม่ได้ อืม เท่านั้น
ก็ไม่แพง
อืมอืม
ไม่แพงก็นี่คือประเด็น
อืม
ประเด็นที่สตงท้วงเนี่ยถ้าคุณจะฉีดวัคซีนตามกฎหมายจัดตั้งของคุณ
อืม
คุณฉีดสุนัขไม่มีเจ้าของฟรีหรือคุณจะกักกันทำหมันฟรีหมดสุนัขไม่มีเจ้าของแต่สุนัขมีเจ้าของคุณต้องเก็บค่าธรรมเนียมนี่คือกฎหมายของตัวเอง
อืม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 
ส่วนกฎหมายฉบับที่สองคือพรบโรคระบาดของกรมปศุสัตว์
ครับ
กำหนดเลยครับกรมปศุสัตว์เป็นคนรับผิดชอบเรื่องโรคระบาด
อืม
ที่มาจาก ที่เรียกว่าพิษสุนัขบ้า โรคระบาดที่เกิดจากพิษสุนัขบ้าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสุนัขเท่านั้น
ไอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายและสัตว์พาหะทุกอย่างอืม
ทุกชนิด ถูกต้องคนก็ไม่เข้าใจกลัวเพราะสุนัขบ้า
อืม
แต่จริงๆสุนัขที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกตัวเนี่ย
อืม
สามารถเป็นสุนัขบ้าได้หมดไม่ว่าจะเป็นโคกระบือ เอ่อแมว
อืม
ขวนเรา นะน้ำลายมาถูกเราบริเวณเป็นทุกคน
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็มีหน้าที่ในการควบคุมตามพรบโรคระบาด
อืมอืมอืม
นะ ซึ่งเขาต้องรับผิดชอบเลย
ครับ
อ่าคราวนี้ประเด็นคือจะเกี่ยวข้องกับท้องถิ่นคือถ้า กรมปศุสัตว์ ประกาศเขตไหนเป็นเขตโรคระบาด
อืม
แล้วขอความร่วมมือไปยังท้องถิ่น
อืม
ท้องถิ่นสามารถซื้อวัคซีนมาฉีด สุนัขที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของได้ทุกตัวฟรี
อืม อืมอืม
ถ้าประกาศเป็นเขตโรคระบาด
โอเค
แต่ต้องประกาศก่อน
อ่ะไม่ประกาศหมาทั่วไปท้องถิ่นฉีด
ฟรี
หมามีเจ้าของเจ้าของต้องฉีดเองแต่ถ้าหมามีเจ้าของจะไปให้ท้องถิ่นช่วยฉีดจ่ายตังค์อันนี้คือ
ต้องนำไปฉีด ท้องถิ่น เก็บค่าธรรมเนียม
ไม่ไม่ประกาศ
ถูกต้อง
แต่ถ้าประกาศแล้วปูพรมได้หมดเลย
ฟรีทุกตัว
เพราะถือว่าระบาดอันนี้คือเราป้องกันใหญ่หลวงกว่าไม่แน่ใจว่าหมาของใครของใครไม่รู้แต่ถือว่าเรากลัวการระบาด
ป้องกัน ถูก ป้องกันควบคุม
หลวงมีหน้าที่ป้องกันตรงนี้ทั้งหมด
ถูกต้อง
เออ
นี่ไงครับ
เรื่องมีเท่านี้
ก็ยังอีกมันมีกฎหมายหลายๆฉบับไง
แต่ถ้าแต่เท่านี้ผมก็พอเข้าใจในระดับนึงเอาเชิญ
อันนี้ ใช่ไหม อ่า